สวัสดีครับวันนี้ก็มาทดสอบ ชุด Inverter 12 โวลต์นะครับ เป็นชุด ประกอบใน ชุดนอนนา 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น Inverter 1,000 วัตต์นะครับ Modify Sine Wave ก็รองรับการใช้งานต่อเนื่องไม่เกิน 500 วัตต์นะครับ ใส่ระบบตัดเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ก็หาง่ายๆนะครับ เพียงแต่เราเพิ่ม ตัวฟิวส์นะครับ ตัวนี้ตัดแทน เบรกเกอร์ทั่วไปนะครับ ก็มาทดสอบกันเลยนะครับ โหลดก็จะมีคอมพิวเตอร์1เครื่องนะครับ คอมพิวเตอร์1เครื่องแล้วก็ พัดลม ติดผนัง1เครื่องนะครับ แล้วก็เป็น ไดโวนะครับ ตัวนี้นะครับก็ประมาณ 350 วัตต์ คอมพิวเตอร์ก็ ใช้งานทั่วไปก็ประมาณ 200 วัตต์นะครับ แล้วก็พัดลมประมาณ 60 วัตต์ ตอนนี้โหลดก็กินอยู่ 7 แอมป์นะครับ จากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ทีนี้ โหลดช่องข้างล่างนะครับ ยังไม่ขึ้นแถบสีนะครับ เพราะว่า โหลดยังไม่ถึง 5% นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาลองกับ ไดโวนะครับ เปิดเลยนะครับ จะเห็นว่าพีคขึ้นเกือบเต็มนะครับ ทีนี้จะกดแช่นะครับ ดูที่ระบบตัดจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูกระแสนะครับ ที่เรา ใส่ฟิวส์ดักไว้นะครับ ลองเลยนะครับ โหลดขึ้นมา 60% นะครับ โหลดขึ้นมา 60% ทีนี้ดูฟิวส์นะครับ สังเกตดูฟิวส์นะครับ ตอนนี้ฟิวส์ตัดไปแล้ว อันนี้เป็นชุด protect การทำงานนะครับ ถ้าโหลดเกินก็สามารถตัดได้เลยนะครับ ก็ป้องกันอินเวอร์เตอร์เสียนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ 12 โวลต์ชุดนอนนานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ